เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบนสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กมีการแชร์ว่ามีมือดีมือบอนใช้สีสเปรย์พ่นโลโก้ป้ายขนาดใหญ่ จุดเช็คอินเมืองพัทยา จนได้รับความเสียหาย จึงได้เดินทางไปตรวจสอบ ซึ่งพบว่าบริเวณป้ายขนาดใหญ่ PATTAYA CITY ที่แหลมบาลีฮาย พบว่ามีนักท่องเที่ยวมือบอนนำสีสเปรย์พ่นตามที่ต่างๆ บริเวณป้ายใหญ่ PATTAYA CITY ซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นจุดชมวิว และถ่ายภาพของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่เมืองพัทยา โดยผู้สื่อข่าวได้เดินไปสำรวจรอบๆบริเวณดังกล่าว พบว่าป้ายใหญ่ตัวอักษรตัว P และอักษรตัว A ที่อยู่ตรงบริเวณทางขึ้นลงบันไดของนักท่องเที่ยว ถูกคนมือบอนนำสีสเปรย์ทั้งสีขาว สีดำ และสีส้ม มาพ่นขีดเขียนทางเดิน และคานเสาเหล็ก พร้อมทั้งนำสติกเกอร์มาติด ทำให้ดูเลอะเทอะสกปรกเป็นอย่างมาก อาจทำให้ภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวอย่างพัทยาเสียหายได้ ทั้งนี้บริเวณป้ายใหญ่ PATTAYA CITY นั้น มีกล้องวงจรปิด จึงอยากให้เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ติดตามตัวนักท่องเที่ยวมือดี ที่พ่นสีมาดำเนินคดีตามกฎหมาย และแก้ไขให้สวยงามเหมือนเดิมต่อไป Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.